กับเพื่อนผู้ชมอยู่ในเกมเมอร์ทีวีแซ่นะวันนี้เรามาเล่นแบบ Bee Swarm กันนะฮะวันนี้ได้กับใครครับ
คิวเองครับ
ก็ลาเพื่อนที่ผมที่เรียนที่เล่นแบบนะครับที่มันหนีกันเหนียวเมามันอ่ะ วันนี้ไม่ได้แบบ Bee Swarm มาเล่นชิวๆนะฮะไม่มีคลิปจะลงวันนี้ ขอไปด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปมานานมาก
ตอนนี้ปวดแล้วไง
ผมก็เลยว่าขอมาเล่นแบบนี้นะกันนะครับพอดีไม่มีแบบจะลง ปัญหาเดียวคือไม่มีแบบจะลงนะครับ
อืมชัวร์
แต่ต้มถั่ว
เดี๋ยวให้ดูก่อน อ่ะปากเกิดยัง เดี๋ยวให้คนนั้นตีรอก่อนรอให้คนนั้นตีไปรอเลย
เดี๋ยวไป ดู quest ก่อนนะครับอันนี้คือดู โอเคนี่ complete แล้วก็ อ๋อปินทีนเริ่มป่าสนนี่เอง
แล้วทำไมเรื่องมันเหลือแค่นั้นนะมันพ่วงตีมาเหรอ อ่าไข่
โอเค เราเกมนี้เราจะแอบแบก
ตี
นะครับทุกคนเสียงผมแม่งโอ้ยยังชอบ ชอบ จริงๆ
ว้าวไนท์โคตรกระเป๋าใหญ่โคตรดี
ผมขอให้ทุกคนกดติดตามกด
ไม่บอก
subscribe ด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจผมนะ ก็เขาถ้าเกิดฝรั่งเข้าใจภาษาผมก็ thank you มากที่ ติดตามผมให้กำลังใจผมนะครับ ผมก็เลย บางทีผมจะไม่ได้อัดคลิปใช่ไหมไอ้ไหมคิว
Thanks for watching ใช่
เพราะบางทีก็ยุ่งเล่นแล้วก็ลืมอัดคลิปบางทีก็ไม่มีเวลาไม่มีจังหวะที่จะเล่นตัดอัดคลิป
ใช่
ก็เลยลืมเวลาขอโทษขออภัยด้วย
ถ้าเจอฝรั่งก็ thanks for watching
คืออะไรวะ
ขอบคุณสำหรับการเข้าชมการดูนั่นแหละ
อ๋อวอนดูใช่
watching
ก็นะครับทุกคนโอ้ย นี่นะผมมีนี่นะผมวันนี้จริงๆผมเล่นนานแล้วรหัสนี้เป็นรหัสแรกของผมเลยนะครับทุกคน แต่ผมไม่เคยเปิดเผยให้ใครนะ เต็มหน้าเลย ครับทุกคนก็ไม่เปิดเผยให้ใครนะ จึงมาเล่นรหัสนี้กันใช่ไหม
ใช่แล้ว
จะต้มถั่วต้ม ต้มถั่วโอเค คิว มีถั่วไหม
ไม่ไม่หนึ่งเราตีหมาป่าก่อน
ไม่มีถั่วไหม
ได้ค่ะ นี่มีถั่วไหมแบบไม่ยังมีถั่วไหมนี่เขาจะนึกว่าไอ้นั่นไหมวะไม่มีถั่วหมดละ
มีถั่วไหม
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวทำไมคิดนึกว่า
มีถั่วไหมถามหน่อย
โอ้เหี้ย
อ่ะมีปืนไหม
ไม่
มีถั่วไหม
อ่า ไม่ มาตีเอาตี
คิว
มาตี
มีถั่วไหม
มาตีหัวหมาป่า ไม่มี
เดี๋ยวนี้ของใครเนี่ยไอ้คิวนี้ของใครอันเนี้ย
มาตีหัวหมาป่า ไหน
เนี่ย
หมาป่า
อันเนี้ย
ไหน
ของเองเนี่ย อันเนี้ยไอ
ไม่รู้ทำไมหมาป่าไม่เกิดอะแป๊บนึงเดี๋ยวกูหาหมาป่ามาเลย
ไม่ ห่างเขี้ยวเนี่ยของเองใช่ไหมเนี่ย
หางเขี้ยวไหน
หางเคียวเนี่ยหางเคียว
หางเขี้ยวไหนวะ
เนี่ยหลังเนี่ย
ทำไม
ของเองใช่ไหม
ตัวไหน
เนี่ยข้างหน้าเราเนี่ย
อ๋อหางเขี้ยวไอ้ตัวดนตรีอะนะใช่ของตัวเองทำไม
เคี้ยวเป็นหางเคี้ยวที่อะไรนะมันใช้กับเคี้ยวอ่ะ
ไม่เป็นรถดนตรี
ก็แล้วทุกคน
นี่ไหนเจอไข่ทองไข่ทองอยู่ในถ้ำหมาป่า
เอาจริง
เอ้าเจอแมงมุมยักษ์ฆ่าตายไหน ไหนระวังแมงมุมยักษ์ไหนเข้าไป ทันนี่หายหมดเลยไหน
โอ้ต้องรีบไปผมขอไล่เลยครับต้องรีบไปแล้ว
ไหนอย่าโดนแมงมุมฆ่า
ไม่เราจะรีบไปนั่นไงรีบไป ตะไลพอยต์ไอ้ที่เกสรเราจะละลายเกสรก่อน
ไม่อย่า
ไม่ละลายเกสรแล้วเราจะไปเอาไง
โอเค
เองเอามาแล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้ไข่เลย โดนแมงมุมดักตีหัว
งั้นเราต้องมีคนใดคนหนึ่งเข้าไปและรีบเสียสละ
ไม่มันเร็วมากตัวนั้นอะคือเราเข้าไปปุ๊บมันเกิดแล้วมันตีหัวเราแตกเลยเว้ย
ไม่เราต้องกระโดดไหมมันจะตีไม่โดดป่ะจำไม่ได้
นี่ไหนเข้ามาไหนเข้ามาไหนเข้ามา
แป๊บนึงกำลังเปลี่ยนเกสรอยู่กลายเป็นน้ำผึ้ง
ไม่ ทำไมหมาป่าไม่เกิดอะเอออันนี้คืองงจริง เอาแล้วถั่วน้อยหายไปไหนเอาถั่วหายเออถั่วยังไม่หาย อะไร
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงถ้ำหมาป่า
เดี๋ยวเราไปหาแป๊บนึง โอ้อยากได้แบบนั้นบ้าง
ไข่ทองอยู่ในถ้ำหมาป่าแล้วถ้ำอื่น
ผมอยากให้ทุกคนติดตามให้ผมถึง 1,000 ซับนะครับผมจะได้ เล่นกับทุกคนได้แล้วก็จะได้คนดูเยอะๆนะครับ ทุกคนก็จะได้อาจจะมีสปอนเซอร์เข้านะ ก็ ไม่รู้ว่า อยากสปอนเซอร์เฉยๆอยากมีก็ตาม YouTube เงินส่วนนั้นก็จะมาใช้จ่ายให้แม่นะครับทุกคน อ่ะชิวๆไปนะครับชิวๆไปนะครับ
ไหนมาขึ้นมา
ว่ะอยู่ไหน แป๊บนึงกำลังไปเดี๋ยว
ก็ตรงหมาป่านั่นแหละ
กำลัง ตอนนี้มีอยู่1,600,000แล้ว
ตอนนี้โดน ตอนนี้ปีนแคคตัสโง่ๆอยู่
เก็บผมกำลังเก็บตังค์ซื้อเคียวนะครับวันนี้
ไม่น่าจะวัดนี้ว่ะอย่างน้อยก็ได้นะ
ใส่ผมใส่โค้ดนะถึงได้เนี่ยเห็นไหมนะตรงข้างบนเนี่ย3 วันนะเป็น
ขอคูณสอง
คูณ 2ใช่
ขอคูณสอง ไม่2 วันไม่ใช่เหรอ หนึ่งชั่วโมงเอ้ย1 วัน 23
สองของเราสองของเรา3 วันเลย อ๋อแสดงว่าเราใส่โค้ดหมดเลยไงเราถึงได้หมดไง
อะไรนี่ขึ้นมา
<laughs> อยู่แล้ว
พวกเราจะมาล่อมันกัน
เดี๋ยวใครล่อ
ใครก็ได้เราวิ่งเข้าไปพร้อมกัน
งั้นเราขอ
มันก็ต้องลุ้นดวงเว้ยว่าใครจะตายใครจะไม่ตายใครจะรอดใครจะไม่รอด
สมมติเราตายใช่ไหมเราเองก็เองสมมติเราตายใช่ไหมเองก็ไปเอาเอ้ยประมาณเกิด
ใช่ เมื่อกี้เนี่ย150,000หายเลยอะ มาไหน
มา ใครเข้าก่อน
มาเรายืนตรงนี้แล้วรับสามสองวิ่งเข้าพร้อมกันเลยนะหนึ่งสองสามเข้าไป
ไปแล้วไปแล้ว
ลองไปมุมนะ
มามันมาแล้วเอื้อ
ว่าไง ตายคู่อย่างเงี้ยกูบอกแล้วมันโหด
เออ เข้าใจแล้วเราต้องกระโดดกระโดดเลย
ใช่กูโดดกระโดดแล้วกูตายเลย
เอาใหม่ใหม่
โหดเกินสองที่เลยอะเอาไงดีวะนาย
เอ๊ะตีนี่ก่อนไหม
ไปตรงนู้นก่อนดีกว่าไม่ไปตรงนู้นก่อนตรงนู้นน้อยกว่า
เฮ้ยอยากได้ไก่ไข่วะอยากได้ไข่จริงๆนะเว้ย
ใช่กูอยากได้มากมันล่อตาล่อใจมากเลยเว้ย
หน้าตาล่อใจบ้างวันนี้ <laughs> แย่เฟ่เกม สุดเพลียเลย
เกมกระจอก
คิวเราไปเอาก่อนนะคิว
เอาพึ่งกูหายไปไหนหมดวะไอ้พึ่งกูหายไปไหนหมดเนี่ย
คิวมาช่วยหน่อยคิวมาเร็วคิวรออยู่
ไอ้พึ่งกูหายไปไหนหมดวะ เออมาแล้ว
คิวมาหาดิคิว
ทำไม
มาช่วยไปเอากันปะเรามาล่อตาล่อใจเราไงแฟนเราต้องไปเว้ย
ไม่ กูจะไม่เสี่ยงแล้วน่ากลัวเกิน
เฮ้ย เธอน่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเอง ผมตกเพราะว่าผมได้นะผมบอกเลยผมจะ ทำคลิปเลย ไป ไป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  เฮ้ยคิวจะได้แล้วคิวจะได้แล้วอีนิดคิวคิวอีกนิด
มึงตายเหรอ
คิว อีกแค่เอื้อมอีกแค่เอื้อม
มึงตาย เฮ้ยมึงตาย มึงตายว่ะนะกูเห็นเพิ่งมึงบินผ่านอยู่
คือเข้าไปเว้ยกระโดดเลยกระโดดเลยคิวเข้าไปปุ๊บกระโดดเลยกระโดดรัวๆเลย
กูตายเพราะกูกระโดดเนี่ยแหละนะ
ไม่มันจะมีคนหนึ่งตายเว้ยแล้วมันจะมีวันจากนั้นที่เองจะเข้าไปแสงสว่าง คือเข้าไปเองเข้าไปแสงสว่างปุ๊บแมงมุมมันก็จะไม่เข้าใกล้เอง แน่เลยคิวมาดิคิวอยู่ไหน
ไม่ตีหมาป่าอยู่
ช่วยกันหน่อยเด้อขอร้อง
ไม่เดี๋ยวน้ำผึ้งกูหายหมด
เองก็ไปละลายก่อนดิไปเปลี่ยนเกสรก่อน
ไม่ละลาย ticket ว่ะ ticket ของกูใครห้ามแตะ
อยากได้ใครมีวิธีบอกผมด้วยนะครับ
เดี๋ยวกูไปส่ง quest ก่อน
แบบไม่รู้ว่าจะได้ตอนนี้หรือเปล่า คิวมาแล้วหน่อยคิวขอร้อง
ไม่ไปส่ง quest ก่อนส่ง quest กับ หมีวิทยาศาสตร์
มาผมจะไม่ยอมนะครับทุกคน เฮ้ย
ว่าพี่หายไปไหนวะ
ไอ้คิวคิวแล้วคิวคิวอีกแค่เอื้อมอีกแค่เอื้อม
ว่า
คิวอีกแค่เอื้อม
ได้จัง ไม่นะ
คิวไม่จะบอกอีกแค่เอื้อมเดียว สร้างศพเราเว้ยไปโดนแล้วเว้ยแต่มันไม่ได้
อืม งั้นก็ IP
เฮ้ยคิวมาช่วยกันหน่อย
นึงส่งเฟซก่อนนะกูบอกกูส่งเฟซก่อน
รีบร้อนเดี๋ยวได้
มึงก็เติมมาสิครับ
โอ้โห
มึงรวยนี่
แป๊บ200 Robux ลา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  โอ้ยแหลกนี่ว่ะแป๊บนึงนะครับสักครู่
ตอนนี้ก็ไม่มีอันจะกินแล้วอ้าวหมดตูดเลย
โอเคโอเคเช็คมึงแค่เช็ควิดีโอเฉย
กูเติม ไอ้นี่ไปเยอะละ กูเติมบล็อกพีไปเยอะละ
อาจจะกระตุกหน่อยนะครับไม่ก็เยอะเลย มันก็กระตุกแต่ว่ามันมา รอบสองละ ฮึบอึบบ้า บาคาน่า
บัคคนา
คิวเรารู้แล้วคิวเรารู้จังหวะแล้ว คิว
อือฮึ
เรารู้จังหวะแล้ว
ได้อะ
คือไงดี คือสมมุติเว้ยสมมุตินะเองเข้าไปใช่ไหมพอได้เสียงตีนอะตืดขอพูดว่าตีนนะได้เสียงเท้าตีนแหละเท้านั่นแหละ
ใช่ อืม
เองรีบกระโดดเลยเว้ยกระโดดกระโดดกระโดด
ไม่เดี๋ยวมึงฟังกูได้ไหม
อะ
กูเอาหูฟังมาเสียบกับโทรศัพท์ โอเคนะ
ทำไมวะ
กูเอาหูฟังมาเสียบกับโทรศัพท์ที่มาคุยกับมึงนี่ไง
เอาจริง
เออ
โอเค คิวมันเราต้องร่วมมือด้วยมาเร็ว
ไม่เพราะกูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย กูได้ยินเสียงเสียงกูกับมึงที่พูดกันแค่นั้นแหละ
เราต้องไขให้ได้ คิวมีถั่วไหม
ไม่มี
มีตั๋วไหม
โนมี
มีก็มีหมูไหม
ไอแบมมันเล่นแบบนี้เก่งนะเว้ย
เห็นแล้วเห็นมาเล่นอยู่ เดี๋ยวขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ มากลับกันครับมากลับมากันแล้วนะครับคุณนะ
เซล
เพราะเดี๋ยวไปเติม wallet มา <laughs> คิดเมื่อกี้เราไปเติม wallet มาเพื่อนเราถึงหาไปเพื่อน
เฮ้ยเงินกู 400,000ได้เหรอวะ
เมื่อกี้ไม่กันเนี่ย
ทำไมไวจัง เฮ้ยเงินกู400,000ไวจัง
อันนี้อาจจะลง2คลิปไม่ก็คลิปน่าจะลง2คลิปใช่ไหมคิววันนี้ลง2คลิปใช่ไหม
ใช่
เพราะเดี๋ยวเราขยันนะอันนี้ลงทดแทนนะทดแทน
มาจำลองการฟาร์มเงิน
ทำรอยการเล่นฟิล์มมาแบบชิวๆนะครับ
ใช่ได้ถั่วเพชรอีกอะ ได้พระจันทร์มาเยอะเลย
ขอไปเลย โอ้ได้นี่แหละ
ได้พระจันทร์มีมาสี่เสียนละ
อะไรเนี่ย
ตอนนี้จะข้ามขั้นไปสีเขียวโอเคเมฆหายแล้ว
สีขาวแล้วก็ ฆ่า spider 4ตัวได้นะ
ตอนนี้มีถั่วเล็กอยู่ถั่วเล็กไม่ต้องใช้ฝนหรอกเปลือง
ไม่ใช้ถั่วใช้ฝนก็ดีนะ
ไม่เปลืองเก็บไว้ตีถั่วใหญ่ดีกว่า พวกถั่วเพชรอะไรพวกเนี้ย นี่ถั่วเงินว่ะ
ไหน
200,000 กว่า ข้างล่างอะ
เดี๋ยวผม
ไอ้
ว้าวว้าว
กูกับมึงเนี่ย กูกับมึงในเซิร์ฟนี้ถือว่าเทพนะแต่ถ้าไปเทียบเซิร์ฟอื่นพ่อจะกลายเป็น noob เลยเว้ย
ใช่
นี่แป๊บเดียวกัน500,000ละ ไวว่ะ
ผมก็จับคิวมันจะเล่นชิวๆไปใช่ไหม
ก็ไม่ค่อยชิวเท่าไหร่ก็จะฟาร์มแบบบ้าคลั่งอยู่แหละ
ไม่เว้ยบ้าข้างคือชิวๆเว้ย
เออก็ได้อยู่แหละ
มันเนี่ยมันก็แค่ AFK เฉยๆนะอันนี้ผมเปิด auto click นะครับผมไม่ได้คลิกเองนะถ้าเกิดคลิกเองมันจะโอ้โห นะ
ไม่กูคิดเองนะไอ้กูคิดเองนะเนี่ย
กดค้างก็ได้นะจ๊ะ นะผมไม่ใช้ auto click กันนะผมใช้
เอากดค้างได้เหรอไนท์
เออ
เอาไอ้เหี้ย
<laughs> อันนี้เพิ่งรู้จริงดิ
เออกูเล่นเกมนี้ ด้วยเหรอ
กดค้างก็ได้นะครับทุกคน
โอ้ my god
หรือเอาคอมแล้วมาทับเมาส์ก็ได้นะครับทุกคนก็เราจับเหมือน
เออขอทับเมาส์อ่ะ ไอ้เหี้ยความคิดเออโทรศัพท์ไงโทรศัพท์ทับเมาส์ โทรศัพท์
เดี๋ยวโทรศัพท์มันไม่มีเมาส์ใจเย็นนอกจากไปซื้ออุปกรณ์เสริมมา
ไม่กูใช้โทรศัพท์ทับเมาส์เลยใช้โทรศัพท์ทับเมาส์เหรอ
อ๋อเข้าใจ
ได้อยู่ใช้โทรศัพท์ทับเมาส์อ่ะ โทรศัพท์ก็มีน้ำหนักอยู่แหละ
เนี่ย
โอ้ไม่ได้วะไม่ work ไม่ work ไม่
ยืนได้ไปครับทุกคน
work
<laughs> มึงข่าวตรงนี้แหละนี่เพื่อนผมมันลืมมันไม่รู้อะ
ฮะ
ข่าวไปตรงนี้แหละเองไม่รู้จริงดิ
กูไม่รู้เลยว่ามัน เออกูไม่รู้เลยว่ามันคลิกค้างได้
มันทำได้
รู้สึกหงุดหงิดตัวเองว่ะ
แล้วกดกี่ครั้งแล้วกดกี่ครั้ง
แต่ว่ากูรู้สึกว่าคลิกค้างมันเมื่อยนิ้วกว่าวะ ไม่ใช่ auto click เว้ย มันดูโกงเกินไป
กดคลิกค้างก็ได้นะทุกคน อันนี้กดคลิกค้างนะครับ <laughs> ไม่ใช้แล้วตัวคลิกอะ <coughs> เนี่ยพอเรา
อะไร
กดคลิกใช่ไหมกดคลิกแล้วนะ เนี่ยจะเป็นแบบนี้เว้ย พอค้าง เงียบไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่ะวันนี้เราไม่ได้ชิวๆกันนะแล้วก็ คิดว่าจะจบคลิปแล้ว เนาะคิว
ใช่
เราก็มาเล่นชิวๆกันนะเดี๋ยวมันออกคลิปที่สองนะออกคลิปที่สอง คลิปสองเดี๋ยวจะออกอีกแบบนี้แหละเดี๋ยวว่ามันจะเป็นแนวอื่นนะฮะแนวอื่น อันนี้แบบแนวชิวๆนะฮะเล่น Bee Swarm ชิวๆชิวๆไป
ไม่มี PVP ชิวๆ
<laughs>
ไม่มี PVP ไงเพื่อนชิวๆไป
เดี๋ยวเป็นกูเวลา โอเคนะวันนี้อ่านมา10วันนี้ตอนนี้อ่านมา15 นาทีแล้วนะครับโอ้ happy happy ว้าว <laughs> เอาเลยคลิปหน้าเจอการเติมแน่นอน 100% ไม่แน่ใจนะอาจจะเติมมั้งได้ก็ไม่เติมมั้ง
เติม1,700เอ้ยเติม1,700ได้5 ล้าน
เดี๋ยวขอดูก่อนนะมีอะไรให้ซื้อไหมดีๆนะครับ
คุ้มอยู่
เอาจริงไหมครับอันนี้คุ้มกว่า คิวไปเอาไข่ไหมคิว
ใช่ไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย
ละ
ต้องลองหน่อยเพื่อนต้องลองเสี่ยงหน่อย
กูคิดแล้วกูคิดแล้ว
ไม่คือแมงมุมมันจะมี2ตัว เออไม่ใช่นี่หว่าเพราะมันจะมีตัวหนึ่งมันตัวมันจะเหมือนมันแยกกันอะ ตัวเพื่อนผมอาจจะเยอะกว่าผมนะดูดิ ทำไมเราไม่ได้เก็ตเลยตอนเนี้ย
ใช่ไม่ได้เลยเหมือนกัน อยากไปแลกไอ้นี่มากเลยฮันนี่อ่ะ
เดี๋ยวผมอาจจะใส่โค้ดใต้คลิปนะใส่โค้ด Bee Swarm ใต้คลิปนะครับ ไม่รู้ทุกคนมาคนอาจจะใส่แล้วมั้งครับหรือว่ายังนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ
เออไหนกูรู้ละ โค้ดทั้งหมดอ่ะกูเคยใส่หมดแล้วเว้ยเพราะว่าแบมใส่ให้กู
ว่าแล้ว
อืม
ใครใส่แล้วก็ใส่นะครับใครไม่ยังไม่ใส่ก็ใส่นะ เนี่ยฮะมันจะได้กระเป๋าคูณ2 3 วันนะครับ
แต่ทำไมกู2 วันวะ
<laughs> ทำไมต้อง3 วันนะ
ตอนนี้ผื่นเริ่มขึ้นมือละร้อน
มาจบคลิปมันเดินมานะมาคิวมาเย็น ก็สวัสดีสำหรับวันนี้เราขอเก็บจบคลิปกันนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย คิวบ๊ายบายก่อน
บาย